สวีดัสสวัสดีเจ้า เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่บ้านคันหูเข้าครัวหลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ ก็วันนี้มานำเสนอเมนูสำหรับดีสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็ ง่ายๆด้วยเมนูง่ายด้วยเมนูนี้เนาะก็จะเป็นเบเกอร์นะคะ เป็นเบเกอร์ ก็หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ต่างๆนะคะ หรือว่า ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็ใช้เป็นขนมปังอย่างอื่นก็ได้เนาะแต่เราใช้เบเกอร์วันนี้เราใช้เป็น wholemeal นะคะเป็น มันจะมีกากใยเยอะ ซึ่งจะดีต่อ ผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ อันดับต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะ Smoked salmon นะคะ Smoked salmon ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็ Philadelphia soft cheese นะคะ เราใช้แบบไขมันต่ำนะคะ light นะคะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นผักนะคะ ผักต่างๆ เราก็จะมีต้นหอมซอย แล้วก็มะเขือเทศเชอรี่ซอยนะคะ แล้วก็เป็น rocket นะคะ เป็น rocket เป็น wild rocket นะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือนี่ค่ะ butter นะคะ ถ้าใคร ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่แม่บ้านคันหูนี่อยากใส่นิดนึง โอเคนะคะ อันดับแรกเราก็เอาเบเกอร์นะคะ ตัวเบเกอร์เนี่ย ใส่ถาดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปย่างนะคะ ย่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ออกมานะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่นะคะเบเกอร์ก็ออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ เนยนะคะ spread ลงไปนะก็คือทาเนยนะคะ ทาเนยลงไปนะคะ ทาเนยลงไปให้ทั่วนะคะ ทาเนยพร้อมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ soft cheese นะคะฟิลาเดลเฟียนะคะ ก็ทาลงไปนะคะ ทาลงไปให้ทั่วเลย แม่บ้านคันหูจะทาแค่ฝาเดียวเนาะ แล้วก็อีกฝาหนึ่งแม่บ้านคันหูจะใช้ ผักต่างๆลงนะคะ นี่นะคะ เก็บทั่วละ นะคะ ต่อไปอันนี้แม่บ้านคันหูก็จะ เอา smoked salmon นะคะ ที่มันเขาสไลด์มาแล้วเนาะ แล้วก็ม้วนนิดนึงเนาะ อุ๊บค่ะ มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็ม้วนนิดนึง มันจะได้ ใส่เข้าไปใน เบเกอร์ได้เนาะ เหลือนะคะแม่บ้านคันหูก็จะใส่ให้หมดเลย เพราะว่า ไม่อยากเหลือไว้เนาะทานให้หมดหมดไป โอเคแค่นี้แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็ เราก็จะ ลงด้วยไอ้ต้นหอม แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วตามด้วยร็อกเก็ตนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็โปะมันลงไป นี่นะคะแค่นี้ค่ะได้ละ อาหารกลางวันของแม่บ้านคันหูวันนี้นะคะก็เนี่ยนะคะ Freshly Made Bagel นะคะ บอกได้ความ อันดับแรกที่ได้ก็คือ ความหอมของ Smoked salmon เนาะ อันดับต่อไปก็คือความกรอบของขนมปังที่เราไปย่างไว้เนาะ อร่อยค่ะยังไงก็ลองทำทานดูนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย มั่ว